งานนี้ก็บอกเลยนะคะว่าจุกอกไม่น้อยไม่คิดว่าจะพูดเปิดข้อความของเปิ้ลหัทยาโพสต์ถึงคุณตั้ว ศรัณยูหลังไร้สามีคู่กาย 3 ปีแล้วค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ากับการจากไปในครั้งนี้นั้นนะคะยังคงอยู่ในความทรงจำล่าสุด 3 มิถุนายนเป็นวันครบรอบนะคะการแต่งงาน 29 ปีทางด้านของเปิ้ลหัทยาได้โพสต์ภาพคิดถึงทางด้านของคุณสามีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมบอกว่า 29 ปีแล้วนะ 3/6/37 เก็บไว้ดูเพื่อเป็นความทรงจำตลอดไปท่ามกลางเพื่อนๆเองเข้ามากดไลค์กันเพียบค่ะก่อนหน้านี้ก็ห่างจากวงการไปเลยนะคะสำหรับเธอมีโอกาสได้เจอกันก็คือ ลูกสาวอย่างลูกหนังตัดสินใจถอนตัวจากวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีท่ามกลางกระแสลูกหนุนเองก็กำลังมีผลงานคุณแม่คนเก่ง อย่างคุณนกจริยาหน่อยบุษกรรัศมีแขน้องฉัตรดีชานานา มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายค่ะกับการกลับมารับงานในครั้งนี้คือเป็น 10 ปีเรื่องนี้บทไม่ไกลตัวมากอ่านแล้วสนุกเพราะตอนเล่น Side by Side by Side อันนั้นคือบทเครียดก็เลยมาเล่นสนุกบ้างคนชอบมองว่าพี่เปิ้ลขรึมๆจริงๆเป็นคนสนุกสนานนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยค่ะอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้เสมอเลยค่ะ